ญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุมกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
เปิดบ้านการเกษตร รายการที่นำเสนอทุกเรื่องราว ในแง่มุมภาคการเกษตร ก้าวทันสถานการณ์เกษตร พูดคุยกับผู้รู้ และปราชญ์ชาวบ้าน แนะแนวทางการทำธุรกิจเกษตร และรู้ลึกรู้จริง ในแวดวงเกษตรไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เรากลับมาพบกันค่ะกับรายการเปิดบ้านการเกษตรในเช้าวันนี้ เช่นเคยนะคะ พบกับกมลวรรณสิงห์ชาติค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ แล้วก็ทักทายคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามกันทุกช่องทางกันเลยค่ะ ทีมงานวันนี้นะคะ คุณธนเดชประดิษฐ์และคุณธนพรกระทาจันทร์เป็นผู้ควบคุมเสียง เนื้อหาสาระของเปิดบ้านการเกษตรเช้านี้นะคะ คุณฟังค่ะ เราจะนำเสนอให้ได้ทราบกันหลากหลายมุมนะคะ หลากหลายเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นด้านข่าวสารหรือในเรื่องของการที่จะตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำนะคะ เพื่อที่จะเป็นการร่วมกันแก้ แก้วิกฤตน้ำของประเทศนะคะ ซึ่งก็ดีเดย์พร้อมกันนะคะ ในวันที่หนึ่งเมษายนนี้ติดอาวุธให้กับภาคประชาชนในเรื่องของการตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำ ในรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้ติดตามการสัมภาษณ์จากทางด้านดรสมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสทนช.ซึ่งได้มีการแถลงข่าวนะคะ เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้นะคะ ให้กับทางด้านสื่อมวลชนนะคะ ได้รับทราบกันของเรื่องนี้เพื่อที่จะได้ประชาสัมพันธ์นะคะ กระจายข่าวสารไปยังพี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะ มาทราบถึงที่มาของการตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำกันก่อนซึ่งดีเดย์หนึ่งเมษายนนะคะ ก็คือพร้อมที่จะติดอาวุธให้กับภาคประชาชน ตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำร่วมแก้วิกฤตน้ำของประเทศ ทางด้านสทนช.ค่ะ ได้มีการจัดเสวนาสร้างการรับรู้การแจ้งเกิดองค์กรผู้ใช้น้ำ มิติใหม่แห่งพัฒนาและสร้างการมีส่วนร่วม บริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ หวังยื่นดาบให้ประชาชน ร่วมจัดการวิกฤตน้ำในพื้นที่ พร้อมระดมความคิดเห็นนะคะ ตัวแทนผู้ใช้น้ำ สามฝ่าย รับมือการขึ้นจดทะเบียนตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำ ดีเดย์ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ทางด้านดรสมเกียรติประจำวง เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.นะคะ ท่านก็เปิดเผยว่าองค์กรผู้ใช้น้ำนะคะ เกิดขึ้นภายใต้พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถือเป็นกลไกใหม่นะคะ ในประวัติศาสตร์การบริหารจัดการน้ำของประเทศนะคะ ซึ่งก็ให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ เข้ามาร่วมการบริหารจัดการน้ำนะคะ ซึ่งก็ดังนั้นนะคะ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือในเรื่องของการสร้างการรับรู้นะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะ ผู้แทนสามฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ ภาคเกษตรกรรม ภาคพาณิชยกรรม และก็ภาคอุตสาหกรรม เพื่อที่จะได้ตระหนักถึงบทบาทความสำคัญขององค์กรผู้ใช้น้ำในการสร้างการมีส่วนร่วมบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในมิติใหม่ในอนาคต ทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะในการจดทะเบียนจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำ ทั้งคุณสมบัติผู้ที่เข้าร่วมเป็นองค์กรผู้ใช้น้ำนะคะ ขั้นตอนกระบวนการวิธีการต่างๆนะคะในการยื่นขอรับรองความเป็นองค์กรผู้ใช้น้ำ ซึ่งก็คาดว่านะคะจะสามารถประกาศขึ้นทะเบียนได้ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ สำหรับบทบาทที่สำคัญนะคะขององค์กรผู้ใช้น้ำ นอกจากเพื่อที่จะดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาการบริหารจัดการ การบำรุงรักษา การฟื้นฟู การอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำในหมู่สมาชิกร่วมกันแล้ว ยังสามารถที่จะเข้ารับการคัดเลือกเป็นกรรมการลุ่มน้ำในเขตลุ่มน้ำของตนได้ ซึ่งลุ่มน้ำหนึ่งนะคะก็จะมีจำนวน เก้า คน แบ่งเป็นภาคเกษตรกรรม สาม คนนะคะ ภาคอุตสาหกรรม สาม คน ภาคพาณิชยกรรม สาม คน โดยกรรมการลุ่มน้ำผู้แทนองค์กรผู้ใช้น้ำเหล่านั้นนะคะ ก็จะยังมีสิทธิในการได้รับการคัดเลือกให้ไปเป็นกรรมการผู้แทนคณะกรรมการลุ่มน้ำในคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.ได้อีกด้วย รวมทั้งสิ้นจำนวน สี่ คน เพื่อที่จะเสนอแนะให้ข้อมูลนะคะ หรือว่าความคิดเห็นต่อคณะกรรมการลุ่มน้ำเพื่อนำมาใช้ในการบริหารทรัพยากรน้ำในเขตลุ่มน้ำของตนเอง ซึ่งปัจจุบันนะคะมีการแบ่งพื้นที่น้ำใหม่นะคะ เป็น ยี่สิบสอง ลุ่มน้ำหลัก แล้วก็ สามร้อยห้าสิบสาม ลุ่มน้ำสาขา ดังนั้นนะคะ องค์กรผู้ใช้น้ำจะเป็นกลไกสำคัญที่รัฐบาลมุ่งหวังไปสู่การยกระดับในการสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ที่จะเข้ามามีสิทธิ์มีเสียง และก็ร่วมแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง รวมไปถึงนะคะ การบริหารจัดการน้ำในระดับพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งนะคะทางด้านสทนช.ก็จะทำหน้าที่เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในระดับลุ่มน้ำให้สามารถที่จะจัดสรรน้ำได้อย่างเท่าเทียมทั่วถึงและเป็นธรรม ซึ่งแม้ว่าที่ผ่านมานะคะจะมีการจัดตั้งองค์กรหรือกลุ่มผู้ใช้น้ำขึ้นมาบ้างแล้วก็ตาม โดยหลายหน่วยงานนะคะก็ยังถือว่าไม่ได้อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดังนั้นนะคะองค์กรหรือกลุ่มผู้ใช้น้ำของหน่วยงานที่มีอยู่เดิมตามภารกิจท่านจะต้องมายื่นขอก่อตั้งเป็นองค์กรผู้ใช้น้ำตามพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อประโยชน์นะคะในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำทั้งระบบ โดยกำหนดให้กลุ่มบุคคลหรือนิติบุคคลหรือห้างส่วนสามัญนะคะที่รวมตัวกันจำนวนไม่น้อยกว่า สามสิบ ราย ต้องตั้งตัวแทนนะคะเพื่อที่จะไปยื่นคำขอจดทะเบียนก่อตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำต่อสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในฐานะนายทะเบียนผ่าน สาม ช่องทาง ทั้งในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค แล้วก็ทั้งทางระบบออนไลน์ และก็ยื่นเอกสารได้ด้วยตนเองนะคะ ทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ดับเบิลยู ยู โอ นะคะ ดอท โอ เอ็น ดับเบิลยู อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที ที เอช แล้วก็ที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติที่อาคารจุฑามาศถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพและนะคะที่สำนักงานของสทนช.ภาคที่ หนึ่งถึงสี่ ซึ่งก็จะมีที่จังหวัดลำปาง จังหวัดสระบุรี จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งก็มีกระบวนการตรวจสอบเอกสารข้อมูลประมาณ สามสิบ วัน หากถูกต้องครบถ้วนนะคะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการออกเอกสารรับรองว่าเป็นองค์กรผู้ใช้น้ำตามพรบทรัพยากรน้ำต่อไปนั่นเองนะคะ นี่ก็คือที่มานะคะ รวมไปถึงรายละเอียดของการที่จะจัดตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำนะคะ เพื่อที่จะแก้วิกฤตน้ำ น้ำท่วมน้ำแล้งของประเทศนะคะ ให้ประชาชนเข้ามามีบทบาทเข้ามามีส่วนร่วมได้นะคะ ในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามนะคะ การสัมภาษณ์นะคะ จากทางด้านดร.สมเกียรติประจำวงศ์ เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.เกี่ยวกับองค์กรผู้ใช้น้ำค่ะ
วันนี้เองก็มีการชี้แจง เสวนาเรื่องของการ ตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำ ตามพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่ง เราจะเริ่ม ลอนชิ่งหรือเริ่มประมาณ ต้นต้นเดือนเมษายนนี้นะครับ เพื่อมีการจดทะเบียนผู้ใช้น้ำองค์กรผู้ใช้น้ำแล้วไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดา นะครับ ก็สามารถจดได้โดยรวมตัวกันแล้วไม่น้อยกว่าสามสิบคน นะครับซึ่งการจดทะเบียนนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นยกเว้นเฉพาะในส่วนที่เป็นอากรสแตมป์เท่านั้นเองนะครับที่เป็น ภาษีนะครับ ประเด็นสำคัญเมื่อเลือกแล้วไปไหน กระบวนการก็คือจะ เห็นชอบแล้วก็มีการอนุมัติ เพื่อที่จะนำไปสู่การเลือกผู้แทนที่เป็นคณะกรรมการลุ่มน้ำ ตามพรบน้ำนะครับจะเห็นว่า ผู้แทนกรรมการลุ่มน้ำเนี่ย จะมีภาคส่วนต่างๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากภาคราชการ ดังนั้นก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิอันนี้ก็ก็สรรหาเอานะครับว่าจะมาจากไหนบ้างแต่ที่สำคัญก็คือองค์กรผู้ใช้น้ำนี่แหละครับซึ่งมาจากสามภาคส่วน ก็คือภาคเกษตรอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรม ภาคละสามท่านรวมกันเป็นเก้าท่าน นะครับซึ่งอันนี้ก็คือองค์กรผู้ใช้น้ำ ซึ่งแต่ละองค์กรสามารถส่งได้หนึ่งราย นะครับแล้วก็มีการเลือกมาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จังหวัดละหนึ่งองค์กร หนึ่งรายนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในจังหวัดนั้นๆนะครับจะมีอาจจะรวมตัวกันเป็นหลายลุ่มน้ำ นะจังหวัดนั้นๆนะครับหลายจังหวัดก็อาจจะรวมตัวเป็นหนึ่งลุ่มน้ำซึ่ง องค์ประกอบจะมีประมาณสักสามสิบกว่าท่าน ถามว่าเมื่อเป็นคณะกรรมการลุ่มน้ำแล้วมีหน้าที่อะไรบ้างตรงนี้สำคัญครับ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับจะเห็นจะเห็นว่ากรรมการลุ่มน้ำเองก็ อาจจะเป็นตรายางแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับมีอำนาจหน้าที่ในการที่จะพิจารณาเรื่องของแผนงานโครงการต่างๆของทุกหน่วยราชการหรือแม้กระทั่งท้องถิ่น ซึ่งต้องส่งมาที่นี่โดยมีสทนชเองเป็นเลขานุการ นะครับซึ่งจะทำให้การพัฒนาเรื่องของบริหารจัดการน้ำเนี่ยเป็นเอกภาพ มากขึ้น แล้วก็หากว่าโครงการไหนไม่ผ่านการ มีส่วนร่วมไม่ผ่านความเห็นขึ้นมาแล้วปั๊บเนี่ย นะครับก็ไม่สามารถที่จะเสนอต่อไปยังคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ นะครับ เราต้องผ่านกระบวนการอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนว่าตัวนี้เป็นเป็นโอกาสอันหนึ่งที่จะเปิดประตูให้องค์กรผู้ใช้น้ำ ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะยิ่งการทำแผนหลักแผนแม่บทภายในลุ่มน้ำตัวเองเรามีส่วนร่วมในการวิเคราะห์วิจารณ์แผนงานของทุกหน่วยงานและท้องถิ่นด้วย และที่สำคัญในภาวะเกือบเกือบวิกฤตเนี่ยนะครับเห็นว่าจะต้องมีการจัดทำแผนจัดสรรน้ำเอาไว้ด้วย หากว่าน้ำไม่พอ นอกเหนือจากแผนเขาก็อาจจะได้รับการเยียวยาชดเชยจากทางรัฐบาลในโอกาสต่อไป อันนี้นะครับก็เห็นว่ามันเป็นบทบาทอันหนึ่งที่ให้ทุกส่วนได้ร่วมวางแผนเป็นการล่วงหน้า นอกจากนี้นะครับ อันนั้นเป็นหน่วยงานระดับ ลุ่มน้ำต่อก็เป็นต่อไปก็เป็นหน่วยงานระดับชาติเป็นคณะกรรมการ น้ำแห่งชาติ ซึ่งกรรมการน้ำแห่งชาติเนี่ยก็จะมีผู้แทนจากองค์กรผู้ใช้น้ำอยู่สี่คน นะครับซึ่งแน่นอนท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธาน แล้วก็จะมีรัฐมนตรี ไม่มีอธิบดีนะคราวนี้ก็จะมีปลัดนะครับประมาณ สามสี่ ท่าน เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณสัก เกือบเกือบยี่สิบท่านนะครับเป็นคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติซึ่งจะแทนชุดเดิมที่มีอยู่ปัจจุบัน นะครับอันนี้เราก็คาดหวังว่าจากนี้ไปนะต้นเดือนเมษาจะเปิดโอกาสให้มีการขึ้นทะเบียนอาจจะเป็นขึ้นการขึ้นทะเบียนระบบออนไลน์หรือการขึ้นทะเบียน ส่งระบบไปรษณีย์นะครับที่สทนช.ภาคหรือที่จังหวัดต่างๆแล้วแต่กรณีแล้วจะมีการตรวจให้แล้วเสร็จ ไม่เกินหนึ่งเดือนหรือสามสิบวัน นะครับแล้วก็หากว่ามีปัญหาก็จะให้ทำการแก้ไขภายในสิบห้าวันสองครั้งเบ็ดเสร็จแล้วประมาณสองเดือนพอดี นั่นก็หมายความว่า เราจะเปิดโอกาสเมษาทั้งเดือนความจริงเราไม่ไม่มีไม่มีปิดแล้วครับก็ทำไปเรื่อยๆแต่ว่าเมื่อเดือนสิ้นเดือนเมษาแล้วเราจะประเมินว่ามีจำนวนเพียงพอที่จะผ่านการคัดสรรไปเป็นคณะกรรมการลุ่มน้ำหรือไม่ นะครับซึ่งแน่นอนนะครับเราต้องรอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะฮะกว่าจะเลือกตั้งออกมานะครับซึ่งเห็นว่าพฤษภามิถุนาเนี่ยสิ้นเดือนมิถุนาเราก็จะได้ องค์กรผู้ใช้น้ำเราก็จะได้องค์กรผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็นำไปสู่การคัดเลือกเป็นคณะกรรมการลุ่มน้ำซึ่งจะได้กรรมการลุ่มน้ำทั้งหมดประมาณสิงหาคม แล้วจะนำไปสู่การเลือกแต่งตั้ง คณะกรรมการน้ำแห่งชาติเบ็ดเสร็จแล้วประมาณปลายปลายกันยาและตุลาคมต่อไปนะครับอันนี้เป็นรถแบบ ที่จะมีการสรรหาคณะกรรมการลุ่มน้ำโดยเฉพาะยิ่งการผ่านองค์กรผู้ใช้น้ำหรือแม้จะมาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตกราบเรียนให้ทราบนะครับซึ่งตรงนี้เองเราก็อาศัยกลไกนี้นะครับแจ้งไปยังหน่วยงานที่ถือมีข้อมูลขององค์กรผู้ใช้น้ำอยู่ เช่นกรมชลประทาน การนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ หรือกรมทรัพยากรน้ำบาดาล หรือกรมน้ำ ที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ให้ไปทำการรวบรวมนะครับ จดทะเบียน ช่วยในการจดทะเบียน แล้วก็แน่นอนการจดทะเบียนเขาต้องระบุออกมาว่าเขาต้องการน้ำจากแหล่งไหนเท่าไหร่ นะครับ หากหน่วยงานนั้นการันตีหรือรับรองมาแน่นอนครับ น้ำก็ต้องไปตามนั้น หากว่าจะใช้น้ำเกินแผนต้องขออนุญาต อันนี้ก็เป็นการจัดสรรน้ำโดยภาคประชาชนนะครับ ที่คิดว่ามีส่วนร่วมนะครับ ไม่เพียงแต่ภาคราชการเท่านั้น ก็ขออนุญาตเรียนถึงที่มาที่ไปและความจำเป็นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะนะคะก็เป็นรายละเอียดได้ทราบกันนะคะถึงรายละเอียดของการตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะคะหรือว่ากลุ่มต่างๆนะคะสามภาคส่วนเนี่ยได้รวมตัวกันนะคะแล้วก็มีสิทธิ์นะคะในเรื่องของเรื่องน้ำนะคะในรายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมไปได้นะคะหรือว่าติดต่อไปได้ที่ทางด้านเว็บไซต์ที่ได้แจ้งไปสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสำนักงานของสสทนชนะคะทั้งสี่จังหวัดนะคะก็ติดต่อสอบถามไปนะคะซึ่งก็จะเริ่มดีเดย์ในวันที่หนึ่งเมษายนนี้ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวสารทางด้านกรมทรัพย์สินทางปัญญากระชับความร่วมมือทรัพย์สินทางปัญญากับจีนพร้อมร่วมแก้ปัญหาการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างกันเร่งผลักดันการจดทะเบียนสินค้า จี ไอ ไทยจีนทางด้านนายวุฒิไกรลีวีรพันธ์อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะท่านก็เปิดเผยว่าเมื่อเร็วๆนี้ทางด้านนายหวังลี่ผิงอัครราชทูตที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจและการพาณิชย์สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนะคะได้เข้าพบหารือเพื่อกระชับความร่วมมือด้านทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างไทยและจีนโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าที่อ่อนไหวของทั้งสองประเทศปัญหาการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาและเร่งรัดการจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ ระหว่างกันนั่นเองสำหรับการหารือกันในครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจว่าปัญหาการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของคนไทยในจีนจะได้รับการแก้ไขอย่างเป็นธรรมและทันท่วงทีอีกทั้งนะคะยังเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการนำไปสู่ความร่วมมือด้านทรัพย์สินทางปัญญาและการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาของผู้ประกอบการทั้งของไทยและก็ของจีนอย่างเป็นรูปธรรมทั้งนี้ค่ะจีนก็รับที่จะผลักดันการขึ้นทะเบียนสินค้า จี ไอ ของไทยสามรายการในจีนโดยเร็วนั่นก็คือข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้มะขามหวานเพชรบูรณ์และส้มโอทับทิมสยามปากพนัง หลังจากที่ไทยนะคะได้ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนไปแล้วในช่วงที่ผ่านมาทั้งนี้ก็คือเพื่อเป็นตัวอย่างของความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายโดยสาเหตุที่ไทยได้ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนสินค้า จี ไอ ทั้งสามรายการในจีนนั้นก็เพราะว่าเป็นสินค้าที่คนจีนรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะและก็นิยมบริโภคมากหากได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วก็จะเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้อีกมาก นอกจากนี้นะคะฝ่ายทัพจีนฝ่ายจีนเองก็ยังพร้อมให้การสนับสนุนทุนการศึกษาและฝึกอบรมระดับปริญญาในด้านทรัพย์สินทางปัญญากับไทยซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องของไทยนะคะได้รับองค์ความรู้ด้านทรัพย์สินทางปัญญาและการพัฒนานวัตกรรมที่เป็นจุดแข็งของจีนในปัจจุบันอีกด้วยค่ะ มาทางด้านสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งนะคะได้เสริมสร้างประสบการณ์ด้านการสหกรณ์แก่นักเรียนทางด้านนายปรัชญาดิลกสัตยาผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะท่านผอ.ท่านก็บอกว่าทางสสพหนึ่งเตรียมจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ด้านการสหกรณ์แก่นักเรียนโรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครสิบสามแห่งที่อยู่ภายใต้โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็จะมีการแบ่งจัดการจัดกิจกรรมนะคะแบ่งออกเป็นสองรุ่นรุ่นที่หนึ่งนะคะคือวันอังคารที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และรุ่นที่สองคือวันพุธที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ภายในสัปดาห์นี้จัดที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีสหกรณ์ที่หนึ่งตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีและอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศกองบัญชาการกองทัพไทยตำบลคูคตอำเภอลำ ขออภัยค่ะอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีซึ่งก็จะแบ่งการจัดการเรียนรู้วิชาการสหกรณ์ในภาคทฤษฎีและก็การศึกษาดูงานอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศกองบัญชาการกองทัพไทย ซึ่งทั้งนี้นะคะคณะนักเรียนที่จะเดินทางไปศึกษาดูงานครั้งนี้คัดเลือกจากคณะกรรมการสหกรณ์นักเรียนสมาชิกสหกรณ์นักเรียนและครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมสหกรณ์ของโรงเรียนรวมสองร้อยคนเพื่อเปิดโลกทัศน์นะคะด้านการศึกษากระตุ้นการเรียนรู้จุดประกายความคิดและก็จัดการสอนวิชาการสหกรณ์ในภาคทฤษฎีเพื่อที่จะให้มีความรู้เรื่องหลักการอุดมการณ์และวิธีการสหกรณ์ปลูกฝังลักษณะนิสัยการช่วยเหลือตนเองและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะตามอุดมการณ์สหกรณ์ให้สามารถนำความรู้แนวคิดในการดูงานมาปรับใช้ในการจัดกิจกรรมของสหกรณ์นักเรียนให้ประสบความสำเร็จซึ่งสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งได้ดำเนินโครงการดังกล่าวเพื่อสนองงานตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้เด็กและเยาวชนนะคะได้เปิดโลกทัศน์ทางด้านการศึกษาและต้องการส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในวิชาการสหกรณ์เพิ่มมากขึ้นซึ่งก็คาดหวังนะคะว่าครูและนักเรียนสามารถที่จะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนนำไปพัฒนากิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียนและมีความคิดริเริ่มกิจกรรมสหกรณ์ใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียนให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านธกสนะคะได้เดินหน้าสนับสนุนสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีและการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหลังครม.ปรับเพิ่มกรอบวงเงินกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านบาทรวมเป็นกว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทรองรับปริมาณข้าวเปลือกได้ถึง หนึ่งจุดแปดสอง ล้านตันขยายเวลาขอสินเชื่อถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสิบสี่ นี้และขยายวงเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งเพิ่มเติมครั้งที่สอง เพิ่มขึ้นอีกกว่า สามพันแปดร้อย ล้านบาท รวมเป็นกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ เพื่อให้สามารถรองรับการจ่ายสินเชื่อและจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างราคาข้าวให้กับเกษตรกรได้อย่างครบถ้วน เริ่มจัดทำสัญญาและก็จ่ายเงินประกันรายได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนายกษาปเงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะก็ได้เปิดเผยว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาและมติคณะกรรมการธกสเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ เห็นชอบให้ธกสนะคะดำเนินโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ เพิ่มเติมเพื่อให้เกษตรกรได้มีเงินทุนหมุนเวียนระหว่างที่ชะลอการขายข้าวไม่ต้องเร่งขายในช่วงที่ราคาข้าวตกต่ำโดยเป็นการปรับกรอบวงเงินนะคะจาก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบหก ล้านบาทเพิ่มขึ้นอีก สี่พันห้าร้อยสี่ ล้านบาทรวมเป็น สองหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบ ล้านบาทโดยเป็นวงเงินสินเชื่อจำนวน สามพันห้าร้อย ล้านบาทวงเงินค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพข้าวอีก สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะอีกจำนวน ห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทเพื่อให้สามารถรองรับการชะลอปริมาณข้าวเปลือกเพิ่มเติมจำนวน สามแสนสองหมื่น ล้านตันข้าวเปลือก ซึ่งก็รวมเป็น หนึ่งจุดแปดสอง ล้านตันข้าวเปลือกณความชื้นไม่เกินร้อยละสิบห้าสิ่งเจือปนไม่เกินร้อยละสองซึ่งข้าวเปลือกชนิดสีได้ต้นข้าวต่ำกว่า ยี่สิบ ตันเอ่อ ยี่สิบ กรัมนะคะไม่รับเข้าร่วมโครงการและข้าวหอมมะลิจะมีเมล็ดข้าวแดงได้ไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดห้า กำหนดวงเงินสินเชื่อต่อตันดังนี้นะคะข้าวเปลือกหอมมะลิใน ยี่สิบสาม จังหวัดตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตันข้าวหอมมะลินอกเขต ยี่สิบสาม จังหวัดตั้งแต่ แปดพันเก้าร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตันข้าวเจ้า ห้าพันสี่ร้อย บาทต่อตันข้าวหอมปทุม เจ็ดพันสามร้อย บาทต่อตันและข้าวเหนียว แปดพันหกร้อย บาทต่อตันซึ่งเกษตรกรกู้ได้รายละไม่เกิน สามแสน บาทสหกรณ์การเกษตรแห่งละไม่เกิน สามร้อย ล้านบาทกลุ่มเกษตรกรแห่งละไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทและวิสาหกิจชุมชนแห่งละไม่เกิน ห้า ล้านบาทกำหนดชำระคืนเงินกู้ภายใน ห้า เดือนนับถัดจากเดือนที่รับเงินกู้ซึ่งไม่มีอัตราดอกเบี้ยขยายระยะเวลาจัดทำสัญญากู้จากเดิมนะคะที่สิ้นสุดเมื่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาให้เป็นสิ้นสุด สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสิบสี่ และภาคใต้ตั้งแต่เดือนมีนาคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งธกส.ก็ได้เริ่มดำเนินการจัดทำสัญญาในรอบใหม่นะคะเริ่มแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะคะส่วนด้านโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่ง เพิ่มเติมครั้งที่สอง ปรับกรอบวงเงินนะคะ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ด ล้านบาทเพิ่มขึ้นอีก สามพันแปดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท รวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นหกร้อยสี่สิบหก ล้านบาท เป็นเงินชดเชยการประกันรายได้ให้กับเกษตรกร วงเงิน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก แปดสิบสี่ ล้านบาท ที่จะรองรับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรได้อย่างครบถ้วน ซึ่งการประกันรายได้ดังกล่าวนะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ป้องกันความเสี่ยงด้านราคา ไม่ให้ประสบปัญหาการขาดทุนลดภาระค่าใช้จ่ายนะคะ ในการแก้ไขปัญหาราคาข้าว ซึ่งกลไกตลาดยังคงทำงานเป็นปกติ โดยราคาประกันรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ห้า ชนิด ก็จะมีข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งหมื่น บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน และข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน กรณีเกษตรกรปลูกข้าวมากกว่า หนึ่ง ชนิด จะได้สิทธินะคะ ไม่เกินจำนวนสูงสุดของข้าวแต่ละชนิด และเมื่อรวมกันต้องไม่เกินขั้นสูงชนิดข้าวที่กำหนดไว้สูงสุด ซึ่งทั้งนี้ค่ะ ธกสนะคะ ก็เริ่มจ่ายเงินชดเชยให้กับเกษตรกรตั้งแต่ สิบสอง มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ และนี่ก็คือเนื้อหาสาระของรายการเปิดบ้านการเกษตรในเช้าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งคุณผู้ฟังนะคะ ไปติดตามการรายงานจากทางด้านสบคกันต่อนะคะ แล้วก็กลับมาพบกับกมลวรรณสิงห์ชาติได้อีกครั้งในวันศุกร์นี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมกสถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม